สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 7 พฤศจิกายนนะครับ มาพบกันรอบแรกสำหรับฮานอย 3 ฮานอยเนาะ เมื่อวานหยุด 1 วันครับ วันนี้ลุ้นกันต่อ ลุ้นกันไปเบาๆแล้วกัน <laughs> ว่าจะเป็นเช่นไรครับ อาทิตย์ที่แล้วหลังจากแตก 3 ตัวไป หายหัวไปเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไรผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เดินไปหลังจากแตก 3 ตัวหายกริบเลย ก็ลุ้นกันต่อวันนี้แล้วกันครับ ก็ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามแล้วกันครับ ถ้าไม่ชอบผ่านนะครับ ฮานอยพิเศษวันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ วิ่งรูดศูนย์ครับ วิ่งรูดศูนย์ 20 40 80 49 48ก่อน 48 49 แล้วก็ 89 ครับผมร้อยมัด8ครับร้อยมัด8ครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยพิเศษเมื่อวานออก 801 08 ลากแตกมา 2 รอบติดอะจะมารอบนี้ไหม หน้ามานะ ขอให้มันมาแล้วกัน <laughs> ขอให้มันมาแล้วกัน ครับ ผมดูแป๊บนึงครับ 8 3 1 1ผมจำได้แล้ว มันย้อนนี่ว่าย้อน1ย้อน1วันที่วางเมื่อวันก่อน 3 3 โอเคครับ แล้วเรามาลุ้นกันครับสำหรับฮานอยพิเศษออกผล1ไม่ใช่1นะ 17 นาฬิกา <laughs> 17:30 น.ครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ แล้วเจอกันในฮานอยปกติและฮานอย VIP ครับ แล้ววันนี้จะลงลาววัฒนาให้ก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ สวัสดีครับ เฮงๆรวยๆทุกท่านครับผม